โอ้โห ดูฮะ ต้นพยอมต้นนี้ โอ้ยสวยงามมากๆเลยฮะนะ นี่ ต้นถือว่า ใหญ่สวยงามนะทรงดีด้วย เนี่ย นี่แหละเป็นไม้ตระกูลยางนานะปลูกอยู่ในสวนของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะ อายุประมาณสัก 20-30 ปี นะนี่ฮะ ปลูกอยู่ในสวนสุขภาพนะ บรรยากาศดีเลย แต่ว่า วันนี้น้าเล็กมา เจอต้นพยอมและอยากจะดูว่า มันจะมีเห็ดหรือเปล่า นะ เพราะว่า วันก่อนน้าเล็กไป เจอที่อยู่ใกล้ๆห้องฉุกเฉินนะ มีเห็ดเกิดขึ้นนะเห็ดน้ำหมากนะ นี่แหละ มีต้นพยอมแล้วก็น่าจะมีเห็ด เดี๋ยวเรา ไปดูกันหน่อยนะ เนี่ยดูบังเอิญว่า พื้นที่ข้างล่างมันโล่งเตียนนะ มันก็เลย หาเห็ดยากนะมันคือว่าเห็ดไม่น่าจะเกิดอะ เนี่ย มันโล่งมากๆเลย นี่ เดี๋ยวน้าเล็กจะลองไปดูในโซนที่ มีป่าหญ้านะ เนี่ย มีรากของต้นพยอมนะนี่ รากมันเลื้อยออกมาข้างนอกเนี่ย รากไปถึงไหนก็ โอกาสที่จะมีเห็ดเนี่ย ก็ถือว่า มีโอกาสสูงเลย นะโดยเฉพาะป่าหญ้าอย่างนี้มันชุ่มชื้น นะเวลาฝนตกมามันก็จะมีความชุ่มชื้นแล้วก็จะ สามารถทำให้เห็ดเกิดได้ เนี่ย นี่ฮะ อ่ะน้าเล็กเห็นแล้ว นี่ เห็ดแดงๆเนี่ยน้ำหมากนี่เห็ดน้ำหมากแน่นอน นะ นี่แหละถ้ามี ต้นไม้ตระกูลยางนามีเห็ดแน่นอนนะ ก็คงไม่เก็บฮะเอาไว้ตรงนี้แหละเอาไว้ให้มันเป็นเชื้อต่อไปนะ ก็วันนี้ก็พามาดูว่า ใต้ต้นพยอม แม้จะอยู่ในสวนสุขภาพนะสวนสาธารณะ ก็ยังมีเห็ดเกิด